บอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้กลับมาอยู่ในลีกครับศึกพรีเมียร์ลีกคริสตัล พาเลซเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปอร์นะแต่เวลาตีสองของเวลาประเทศไทยนะนะครับใครที่แฟนบอลสเปอร์ก็ต้องรอดูเลยครับช่วงนี้กำลังโลดแล่นอยู่บนหัวตารางกันเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวไปลุ้นไปชมกันก่อนอื่นขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่คงให้การสนับสนุนช่องบอลเดี่ยวนะครับช่วงนี้อาจจะนะครับขาดขาดหายไปบ้างนิดนึงเนื่องจากผมไม่ได้อยู่บ้านนะนะครับแล้วก็ออกไปทัวร์ต่างจังหวัดนิดนึงนะครับแต่ก็พยายามจะมาให้ครบทุกวันเนื่องจากเมื่อวานก็พักผ่อนกันไปนะครับไม่ไหวจริงๆนะกำศึกหนักมาหลายวันเลยทีเดียววันนี้กลับมาลุยกันต่อนะครับเดี๋ยวไปลุ้นไปชมกันเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับร่วมกิจกรรมพิเศษครับทายผลบอลคู่นี้ทายถูกรับฟรีหนึ่งร้อยบาทคอมเมนต์ล่างคลิปเลยนะครับอย่าลืมติดแฮชแท็กบอลเดี่ยวเหนียวซับกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของช่องบอลเดี่ยวเหนียวซับของเรานะครับเสียงอาจจะไม่เต็มร้อยนิดนึงนะนะฮะแล้วก็สรุปผลบอลก่อนหน้านู้นเลยนะครับสกอร์ต่ำปารีสนะบาร์เซโลนาลาซิโอพังทั้งหมดนะครับช่วงนี้ต้องยอมรับว่าผมลุ่มๆดอนๆจริงๆนะขออภัยจริงๆถ้าใครที่ติดตามกันนะครับวันนี้หวังว่าจะประสบผลสำเร็จนะในการวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับทุกวันให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะดังนั้นวันนี้เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับวิเคราะห์บอลนะครับคู่นี้นะฮะโอเคเปิดไปนิดนึงนะครับเมื่อกี้ทำข้อมูลกันอยู่นะพรีเมียร์ลีกนะครับคริสตัล พาเลซเปิดบ้านรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับเพื่อนๆชอบทีมไหนทีมไหนจะชนะนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ในใจนะครับเราก็มาฟังข้อมูลกันตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเลือกกันนะครับว่าเพื่อนๆจะให้น้ำหนักไปทีมไหนมากกว่ากันนะครับคริสตัล พาเลซอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางนะครับเตะไปเก้าเกมชนะสามเสมอสามแพ้ไปสามยิงได้แค่เจ็ดประตูเองครับในซีซั่นนี้นะฮะเสียไปสิบเอ็ดประตูมีสิบสองแต้มนะครับเกมในบ้านก็อืมพอๆกับนอกบ้านนะนะครับออกหนักไปทางด้านของเสมอเสมอไปสองเกมจากสี่เกมก็ลุ่มๆดอนๆกันอยู่พอสมควรก็แต่ก็เป็นมาตรฐานของคริสตัล พาเลซคือเป็นทีมโซนกลางตารางอยู่แล้วนะครับปู่รอยฮอดสันเข้ามาทำทีมก็นะครับจะประมาณนี้นะส่วนสเปอร์ครับตอนนี้ดีแบบว่าดีสุดๆเลยอังเก้นะครับเข้ามาพลิกโฉมของสเปอร์ตอนนี้นะครับนักเตะผู้เล่นหลายๆตัวเนี่ยวิ่งอย่างม้าศึกเลยนะครับแล้วก็วางแผนทำได้ดีด้วยชนะไปถึงเจ็ดเกมจากเก้าเกมนะเสมอแค่สองเกมเท่านั้นยังคงไม่แพ้ใครในลีกนะครับคือแซงตอนนี้แซงทุกทีมอะนะฮะอยู่ทางด้านของหัวตารางแล้วก็วันนี้ได้เตะก่อนด้วยนะครับจะสร้างแรงกดดันให้ทีมอื่นๆที่ลุ้นแชมป์กันอยู่อย่างซิตี้นะครับอาร์เซนอล แมนยู ลิเวอร์พูล เชลซีนะครับก็คงต้องลุ้นกันต่อเนื่องนะฮะไบรตัน นิวคาสเซิลด้วยนะครับ ก็ยังคงต้องลุ้นกันอยู่ในตอนนี้แต่ว่าสเปอร์ตอนนี้ก็ดีจริงๆปฏิเสธไม่ได้เลยว่าอังเก้เข้ามาพลิกโฉมทำได้ดีสุดๆเลยนะครับทั้งคู่เคยเจอกันสิบนัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านของสเปอร์กดไปถึงเจ็ดเกมนะครับแล้วก็ห้าเกมหลังสุดเนี่ยจบนะครับหกเกมหลังสุดจบที่ผล หนึ่งศูนย์ นะครับ หนึ่งศูนย์ เกือบทั้งหมดเลยดังนั้นคู่นี้เนี่ยนะครับสถิติที่เจอกันเป็นบอลไม่ขาดนะครับสเปอร์ค่อนข้างที่จะเหนียวจัดเลยทีเดียวเหมือนกันนะ นะครับแล้วก็เจอกันครั้งล่าสุดปี สองพันสิบแปด นู่นเลย นะครับอ่าสเปอร์พาเลซอ่ะสิบแปดเลยเหรอ นะครับปีที่แล้วไม่เจอกันเหรอ นะฮะอ่ะนะครับก็อาจจะอืมนะครับสถิติอะไรครับเนี่ยนะฮะ ก็ ต้องลุ้นกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันนะสำหรับเกมในวันนี้นะครับแต่ว่าสเปอร์กับพาเลซเหรอ นะ ข้อมูลตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะมีการผิดพลาดกันนิดนึง นะครับสองพันสิบแปดเลยเหรอโอ้นะครับแต่ว่าภาพรวมแล้วก็สเปอร์ก็ยังคงดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับหรือว่าผมเลือกอะไรผิดวะ นะครับสองพันสิบแปดเลยเหรอ อ้าวนะครับก็ตามนั้นนะฮะก็ ฟอร์มของพาเลซนะล่าสุดโดนนิวคาสเซิลกดไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับพักหลังมาเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีเลยนะครับทำได้ดีเจอกับแมนยูแค่นั้นเองครับเอาชนะแมนยูไป หนึ่งศูนย์ ในเกมเยือนนะนะครับแต่นอกนั้น เปิดลีกมาเนี่ยก็ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับมีชนะ พรีมัสในลีกบอลถ้วยแล้วก็ชนะวูฟแฮมตันแค่นั้นเองครับจากสิบนัดหลังสุดฟอร์มไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่นัดล่าสุดโดนทางด้านพาเลซเนี่ยกดไป สี่ศูนย์ นะครับเอาไม่อยู่เลยทีเดียวนะครับคือพาเลซตอนนี้ในแดนหน้าเนี่ยมีปัญหาพอสมควร นะครับซึ่งจากโอลิเซ่หายไปนะครับเดี๋ยวหลายๆตัวด้วยนะยังคงมีปัญหากันอยู่ในแง่ของนักเตะนะครับภาพรวมเลยออกมาไม่ค่อยดีนักสักเท่าไหร่เช่นเดียวกันนะครับส่วนทางด้านของสเปอร์ครับฟอร์มดีสุดๆล่าสุดกดฟูแล่มมา สองศูนย์ ก็นะครับยังคงเป็น วัดกันในแดนกลางเจมส์แมดิสันทำผลงานได้ดีจริงแล้วก็นัดล่าสุดเขายิงไปด้วยหนึ่งประตูนะครับจากแอสซิสต์ของซองฮึงมินนะในนาทีที่ห้าสิบสี่นะครับซองฮึงมินกดก่อนในครึ่งเวลาแรกนะครับก็ยังคง ยอดเยี่ยมจริงๆครับสำหรับแผนนี้ของทางด้านของอังเก้นะฮะเจมส์แมดิสันซื้อมาเติมตำแหน่งนี้ ทำผลงานได้ค่อนข้างดีจริงๆลิชาลิสันก็เป็น เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็น super sub ที่ออกมาทำผลงานได้ดีพอสมควรนะครับดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยผมมองว่าสเปอร์ก็ยังคงความได้เปรียบกันอยู่นะฮะใน ในแง่ของฟอร์มณตอนนี้นะครับก็อาจจะดูดีกว่าทุกอย่างเลยนะราคาเลยออกมาเสมอครบครึ่งแต่ไหลไปลูกครึ่งครบลูกไหลแบบนี้ก็โอ้โหน่าจะมีสเปอร์น่าจะมีโอกาสจบเกมนี้ด้วยการคว้าชัยจริงๆครับ ถ้าราคาไหลออกมาแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงในมุมอื่นเลย แล้วก็ตอนนี้สเปอร์ทำได้ดีจริงๆนะครับ ก็มันไม่มีอะไรให้ต้องเถียงอะกับราคาที่ออกมาด้วยนะครับ ไม่มีเหตุผลไหนที่จะต้องมาตัดกันนะครับ พาเลซเล่นในบ้านครึ่งลูกชนะนะครับ เป็นรองครึ่งลูกเนี่ยทำได้ดีพอสมควรกินเกือบทุกเกมเลยส่วนสเปอร์นะครับ ครึ่งลูกแบบนี้ไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักสักเท่าไหร่กับเกมเยือน แต่ในเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ ออกไปชนะเบอร์ลี่มา ห้าสอง นะครับ ก็ เยี่ยมยอดจริงๆ แล้วสเปอร์ตอนนี้นะครับเนี่ยฮะพาเลซยังคงมีนักเตะปัญหาคือทางด้านของอีซี่นะครับ รวมถึงมิ เชลโอริเซ่ด้วยนะครับ ก็ขาดหายตำแหน่งสำคัญรวมถึงผู้รักษาประตูเป็นดีนแฮนเดอร์สันเนี่ยนะครับทำให้ฟอร์มตอนนี้ไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักสักเท่าไหร่ ส่วนสเปอร์เป็นตัวที่เจ็บนะครับก่อนอยู่แล้วไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรนะครับ สามารถหมุนเวียนนักเตะได้ดีพอสมควรนะครับผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงวันนี้คริสตัล พาเลซนะครับเป็น นะครับมาเทท่านะฮะยืนหน้าเป้า รวมถึงจอร์แดนอายิวนะครับเอดูอาร์นะครับดูกูเร่นะครับเฟนชานะครับเบรมานี่นะครับผู้รักษาประตูเป็นจอห์นสโตนครับส่วนแผงหลังก็เป็นแอนเดอร์เซนนะครับรวมถึงมาร์กีฮีนะฮะมิเชลแล้วก็วาสนะครับส่วนทางด้านของสเปอร์เนี่ยก็คงยึดชุดหลักชุดเดิมครับซองเมนเจมเมดิสันลิชาลิสันนะครับคูลูเซฟสกี้แผงหลังก็เป็นฟันเดอร์เฟนนะครับรวมถึงโรเมโรยืนคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟกันอยู่ผู้รักษาประตูวิคาริโอโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นจริงๆครับในซีซั่นนี้ในส่วนอูโดกี้เหมือนว่าจะมี อาการบาดเจ็บอยู่นิดนึงต้องรอเช็คฟิตอีกทีหนึ่งครับสำหรับตัวนี้เพโรรวมถึงซาด้วยนะครับที่ต้องรอเช็คฟิตนะ นี่นะครับก็ นะฮะ ซามีน่าจะมีการบาดเจ็บนะครับส่วนทางด้านของคริสตัล พาเลซนะครับเจฟฟรีย์ชุปนะครับน่าจะคืน กลับมาทีมอยู่แล้วแต่ว่าต้องรอเช็คฟอร์มเช็คฟิตกันหน่อยว่าจะได้ลงมาในวันนี้ได้หรือไม่นะครับถ้าเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งแล้วสเปอร์ดูดีกว่าอย่างชัดเจนเกมรุกตอนนี้อยู่ในช่วงที่มีประสิทธิภาพสุดๆนะครับเจมส์แมดิสันโชว์ผลงานได้โดดเด่นคุมเกมในแดนกลางต้องบอกว่าเป็นพ่อมดเลยนะครับพอ เหมือนเห็นเควินเดอะบอยนะแต่ฟอร์มมันอาจจะดูดีกว่าด้วยซะด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ผมมองว่าสเปอร์เนี่ยยังคง อยู่ใน position ที่ดีกว่าอย่างชัดเจน นะครับอยู่ในรูปแบบการเล่นที่ดีกว่าคริสตัล พาเลซที่ตอนนี้แผงหน้าก็ยังคงมีปัญหาอยู่เบิกสกอร์ได้ยากนะครับดังนั้น คู่ในวันนี้เนี่ยผมมองให้สเปอร์ก่อนนะนะครับส่วน ข้อมูลอื่นๆนะครับสเปอร์ตอนนี้กดไปแล้วยี่สิบประตูนะครับการสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูเนี่ยสเปอร์เป็นที่หนึ่งของลีกนะฮะถึง สิบแปดจุดเจ็ด เลยทีเดียวนะครับหนึ่งเกมเนี่ยนะครับสร้างสรรค์โอกาสถึงสิบแปดครั้งนะครับโอ้โห เยี่ยมยอดจริงๆนะครับส่วนทางด้านของคริสตัล พาเลซนี่ ไม่ค่อยสู้ดีนะครับ สิบสองจุดแปด นะครับอยู่อันดับที่ สิบสาม เลยทีเดียว เปอร์เซ็นต์การครองบอลก็ หกสิบ นะครับ เปอร์เซ็นต์การผ่านบอล แปดสิบเจ็ด นะนะครับ เปอร์เซ็นต์การผ่านบอลของสเปอร์เนี่ยอยู่อันดับที่ สี่ ของลีกนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์การครองบอลของสเปอร์ก็อยู่ที่ หกสิบจุดเจ็ด เป็นสไตล์ของอังเก้อยู่แล้วนะครับที่เน้นการครองบอลแล้วก็นะครับ เน้นการต่อบอลไปยิงใน ชุดสุดท้ายก็ถือว่าดีจริงๆนะครับเรตติ้งตอนนี้สเปอร์อยู่มาอันดับที่หนึ่งครับ หกจุดเก้าหนึ่ง สวยงามเลยทีเดียวนะฮะส่วนคริสตัล พาเลซ หกจุดเจ็ดห้า อยู่อันดับที่แปดนะครับ ดังนั้นภาพรวมสถิติตอนนี้เนี่ยทีม static เนี่ยนะครับต้องยกให้สเปอร์นะก็ฟอร์มออกมาขนาดนี้ก็นะครับไม่มีเป็นที่เขาเรียกว่าไม่ ไม่ต้องมามีข้อกังขาใดๆแล้วนะครับอังเก้ทำได้ดีจริงๆนะส่วนทางด้านของนักเตะนะครับ ก็เป็นเจมส์แมดิสันที่ติดหูเข้ามานะฮะ แอสซิสต์ไปแล้วห้านะครับยิงไปสามประตูนะครับสวยงามจริงๆนะครับส่วนทีมอื่นๆก็ไม่มีติดเลยนะครับทางด้านของคริสตัล พาเลซสิบอันดับแรกไม่มีเลยนะครับเป็นทางด้านของคิวแอนทิเปียนะครับเนโตออริวัตกินโมซาร่านะครับแล้วก็อีเลนกาโดยนอตติงแฮมฟอเรสต์บุคโยซาก้าก็ยังติดกันอยู่นะนะครับการยิงประตูก็เป็นเออร์ริงฮาแลนด์นะครับนี่ครับซองฮึงมินติดมาอยู่นะครับยิงไปแล้วเจ็ดประตู นะครับนอกนั้นไม่ค่อยมีทีมอื่นๆไม่ค่อยมีทางด้านของ คริสตัล พาเลซมาดังนั้นนะครับเกมในวันนี้เนี่ยในทางด้านของสเปอร์ได้เปรียบเยอะพอสมควรจริงๆนะครับก็คงต้องย้ำไปแบบนี้เนื่องจากนะครับอันดับตารางแล้วก็ข้อมูลเนี่ยชี้ไปที่สเปอร์พอสมควรนะครับ มีบทสัมภาษณ์ของอังเก้นะครับทุกคนคนมีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็การ training แล้วก็ในการเล่นในหนึ่งเกมนะครับก็เปิดประตูโอกาสให้ทุกคนได้ลงสนามแล้วดังนั้นนะครับโฟกัสกันต่อไปสำหรับทางด้านของอังเก้นะครับออกมาให้สัมภาษณ์นิดนึงนะสำหรับก่อนเกมค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้นะครับส่วนทางด้านของปู่รอยฮอสันนะครับบอกว่าเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องนักเตะอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาครับเนื่องแล้วก็ออกมาไม่ออก คือแบบว่าต้องต้องดูดีนิดนึงนะครับสำหรับทางด้านของ คือตัวเลือกของนักเตะมันน้อยฮะดังนั้นต้องเอาให้ดีกันนิดนึงนะครับนอกนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใดนะครับส่วนทางด้านของสกายสปอร์ตนะครับมีเรื่องของอูโดกี้นิดนึงนะครับต้องเช็คฟิตกันก่อนรวมถึงซาด้วยนะครับน่าจะต้องเช็คฟิตสำหรับสองตัวนี้นะครับส่วนทางด้านของเบนเดวี่รวมถึงเซสเชคนอนน่าจะคงมีการบาดเจ็บกันอยู่นะครับชุบอาจจะกลับมาแล้วในเกมนี้นะครับแต่ว่าโอลิเซ่แล้วก็อีซี่นะครับน่าจะยังคงไม่ลงสนามในนัดนี้อยู่แล้ว นะครับแล้วก็มีอังเก้นะครับออกมาสัมภาษณ์นิดหน่อยนะครับรวมถึงปู่รอยฮอตสันกันด้วย นะครับก็ ไม่มีข่าวใดอัปเดตเพิ่มเติมนะฮะดังนั้นความพร้อมของวันนี้ก็ตามที่เรียนมานะครับส่วนนี่นะครับ Opta Analyze นะครับให้ข้อมูลว่าเกมนี้เนี่ยโอ้โหผมลืมเปิดเลยนะครับเกมนี้เนี่ยสเปอร์โอกาสจบสกอร์นะครับจบเกมนี้ได้ถึง สี่สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเกมนี้ยังคงมองว่าสเปอร์เนี่ยดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับในการจำลอง หนึ่งหมื่น เกมเนี่ยนะฮะสเปอร์นะครับมีโอกาสชนะ สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับรวมถึงเจ้าเจ้าบ้านเนี่ยนะครับมีโอกาสแค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับเสมอ ยี่สิบแปดจุดหก นะฮะดังนั้นอาจจะดูดีกว่าเยอะอย่างชัดเจนนะครับสเปอร์ยังไม่คง ไม่ติดโผขึ้นมาว่าจะเป็นแชมป์นะ นะครับแต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าฟอร์มดีจริงๆในช่วงเวลานี้นะครับส่วนสปอร์ตโมฮะนะครับขึ้นรูปเจมส์เมดิสันซองมินแล้วก็ชิลลิชาลิสันตอนนี้อยู่ใน position ที่ดีจริงๆนะครับนอกนั้นไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับก็บรรยายมาถึงนักเตะการมีบาดเจ็บนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับบิซูม่าก็ยังคงมีการบาดเจ็บนะรวมถึงฮอยเบิร์กนะครับ ก็ยังคงชี้ชัดไปที่สเปอร์ว่าเกมในวันนี้สเปอร์จะได้เปรียบเอาชนะไป สองศูนย์ นะครับเช่นเดียวกับทางด้านของเดอะสแตนดาร์ดนะครับสื่อหลักของทางด้านอังกฤษเลยนะครับเกมนี้ให้สเปอร์ชนะ สองศูนย์ นะครับ ยังคงเป็นสถิติที่ดีสำหรับสเปอร์ในฤดูกาลนี้นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับพาเลซไม่น่าจะต้านทานความฮอตของสเปอร์ไหวนะครับวันนี้สเปอร์ชนะ สองศูนย์ ครับ ก็สื่อชี้เห็นสเปอร์เกือบทั้งหมดนะเช่นเดียวกับทางด้านของ เก้าสิบ Minutes บอกว่าสเปอร์จะบุกมาคว่ำพาเลซ สองศูนย์ เช่นเดียวกันนะครับก็บรรยายถึงนักเตะที่มีการบาดเจ็บครับอีซี่นะฮะรอยฮอสันต้องหวังว่าจะนะครับ สลับสับเปลี่ยนนักเตะได้ดีแต่ว่าไม่น่าจะต้านทานของสเปอร์ไหวนะฮะสปอร์ตเคด้าให้สเปอร์ชนะถึงสามประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสเปอร์มีผลงานที่ดีนะตอนนี้นะฮะก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าซองฮึงมินกับเจมส์เมดิสันเนี่ยอยู่ในช่วงที่ดีสุดๆจริงๆดังนั้นวันนี้มากดยับแน่นอนนะครับส่วน The Hard Tackle ก็มีปู่รอยนะครับที่เราคุยกันเมื่อกี้ออกมานิดนึงนะครับรวมสถิติอื่นๆก็นะครับนี่ฮะสอง key man หลักสำคัญนะนะครับก็ดีจริงๆสำหรับสองตัวนี้นะฮะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกมในวันนี้สเปอร์จะบุกมาคว่ำ สองศูนย์ เช่นเดียวกันนะครับเป็นงานง่ายเลยนะ comfortable นะบอกว่าแบบนั้นนะสำหรับสเปอร์นะครับส่วนทางด้านของเอ่อ live score ก็มีออกมานิดนึงนะครับ prediction วันนี้สเปอร์ยังคงอยู่ในนะครับ โค้ชคนใหม่แล้วก็ทำผลงานได้ดีจริงๆครับแล้วก็วันนี้เนี่ยสเปอร์น่าจะยังคงนะครับกลุ่มความได้เปรียบกันอยู่ในด้านนี้น่าจะให้สเปอร์กันไปนะครับ เช่นเดียวกับเอ่อโอนะครับผมลืมปิดไปบางอันบางมุมนะครับเอ่อ ทางด้านของโฟเบตกันนิดนึงนะครับ เว็บไซต์เดิมพันของต่างชาตินะครับยังคง มองว่าสเปอร์นะครับน่าจะดูดีกว่าอย่างชัดเจนครับขึ้นคูลูเซฟสกี้มามีโอกาสชนะ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับในตอนนี้นะครับกดสเปอร์ สองศูนย์ เช่นเดียวกันนะครับอาจจะเป็นบอลหน้าเดียวเลยก็ได้นะเว็บไซต์เดิมพันนะครับรวมถึงทางด้านของ เอฟ ซี Table นะครับชี้สถิติว่าสเปอร์จะมีโอกาสถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเหนือกว่าอย่างชัดเจนแล้วก็โอกาสจบสองเมตรเนี่ยมีถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเกมในวันนี้สเปอร์น่าจะนะครับกำชัยได้ไม่ยากด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับสิ่งนักเดิมพันของเราก็คงที่อยู่ที่สเปอร์ครับไม่มีใครไปกล้าเล่นพาเลทหรอกครับ ซึ่งมันมันมองไปแล้วมันดูยากเหลือเกินสำหรับเกมนี้นะดังนั้นสเปอร์อาจจะมีโอกาสคว้าชัยในนัดนี้ได้เยอะจริงๆนะครับแล้วก็แฟนบอลทั่วโลกยังคงให้การสนับสนุนสเปอร์นะ นะครับสุดท้ายแล้วนะครับสามทีมที่น่าลงทุนของเราวันนี้ก็ยังคงเลือกเชียร์ไปที่สเปอร์นะครับก็ บอลมัน โมเมนตัมมันมาขนาดนี้แล้วมันคงไม่น่ายากนะครับแล้วก็พ่วงไปด้วยคิโรนาที่ฟอร์มสดใสเหลือเกินนะครับวันนั้นโดนนำก่อนบุกคืนยิงถึงห้าลูกนะครับโหดจัดจริงๆครับทีมในเครือของซิตี้นะฮะสำหรับตัวนี้ส่วนอีกทีมครับไปดูลีกบุนเดสลีกาเยอรมันครับโบคุมนะครับเจอกับไมค์นะปีนี้ไม่ค่อยดีทั้งคู่ครับแต่โบคุมคู่นี้น่าจะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับฝากไว้ที่โบคุมกันด้วยนะสำหรับสามทีมที่น่าลงทุนของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเรานะครับคัดสรรมาแล้วหวังว่าจะถูกอกถูกใจทุกท่านนะรวมถึงนะครับผลงานของเราเนี่ยหวังว่าวันนี้จะออกมาใน เชิงที่ดีนะครับก็ขอบคุณมากทุกคนที่คงให้การติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดกด subscribe นะครับกดแชร์ไปยังเพื่อนๆกันหน่อยแล้วก็ทำให้ทุกท่านทุกคนประสบผลสำเร็จในการเดิมพันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเราหวังว่าวันนี้นะครับทุกท่านทุกคนจะร่ำร่ำรวยๆเฮงๆและเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับผม